เนวิลหิวแสงร้องพรีเมียร์ลีกสอบเชลซีด่วนเรื่องดีลแข้งซาอุ
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับแม่ช่วงนี้ครับก็เป็นกระแสจริงๆนะครับเกี่ยวกับทีมไหนที่ปล่อยนักเตะให้กับลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก่อนหน้านี้ครับเซเฟรินนะครับที่เป็นประธานของยูฟ่าเนี่ยก็ได้บอกว่าสิ่งที่ซาอุดิอาระเบียกำลังทำเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลีกจีนเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขาจะแบกภาระไว้ไม่ไหวนะและก็มีกระแสเหมือนกันว่าแล้วยูฟ่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกเขาพวกเขาก็ใช้เงินของพวกเขาเองนะถ้ามันจะแย่ก็ปล่อยพวกเขาไปหรือยูฟ่าแค่อิจฉาหรือเปล่าที่นักเตะดีๆดังๆนั้นย้ายออกไปหมดนะครับเพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าอย่างคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเต้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยย้ายไปถือว่าลีกซาอุดิอาระเบียนั้นโอ้ได้ถูกพูดถึงนะครับแล้วก็สร้างเม็ดเงินขึ้นมามหาศาลอย่างมากครับพวกเขานะครับได้รับเงินค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยสูงมากๆทีเดียวนะครับโอเคแหละว่าน่าจะเป็นนักเตะที่แบบอายุเยอะแล้วแต่ว่าก็เป็นนักเตะที่ดึงดูดเยอะพอสมควรแล้วก็ต่อจากนี้นะครับนักเตะดังๆมากมายเนี่ยน่าจะย้ายไปที่ลีกซาอุดิอาระเบียเยอะขึ้นหนึ่งสิ่งครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยกำลังสร้างภาพลักษณ์นะครับเพราะว่าในปี 2030 เนี่ยพวกเขาต้องการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลกด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ที่ยังไงก็แล้วแต่ครับนักเตะที่ย้ายไปเนี่ยก็ย้ายด้วยความสมยอมแล้วก็ต้องการย้ายไปจริงๆครับอาจจะย้ายไปด้วยแบบว่าการโกยเงินแต่ก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขานะครับที่ว่าในช่วงของบั้นปลายชีวิตหรือว่าเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เขาจะได้รับการแบบโหเงินก้อนโตครับอย่างเช่นกองเต้เนี่ยค่าเหนื่อย100ล้านยูโรต่อปีแบบนี้มันก็ยากนะครับที่จะได้รับกันที่ลีกของยุโรปครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยที่ว่าจ่ายได้เยอะๆแต่พอเจอซาอุดิอาระเบียจ่ายแบบนี้พวกเขาก็จ่ายไม่ไหวอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ครับก็ได้มีข่าวจากเทเลกราฟนะครับว่าหลากหลายทีมในยุโรปนั่นแหละสั่งให้ตรวจสอบเชลซีนะว่าทำการซื้อขายนักเตะให้กับซาอุดิอาระเบียเนี่ยผิดกฎอย่างแน่นอนเป็นการที่แบบซิกแซกกฎ Financial Fair Play เป็นการหลีกเลี่ยงกฎ Financial Fair Play นะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีการบอกกับทีมไหนนะครับว่าทีมไหนเนี่ยเป็นทีมที่แบบสั่งให้แบบตรวจสอบแล้วก็สั่งแบนสั่งฟ้องเชลซีไปนะครับเพราะมองว่าการที่ซาอุดิอาระเบียกับเชลซีนั้นเนี่ยซื้อขายนักเตะกันเนี่ยมันคือผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะว่าเจ้าชายบินซาลมานที่เป็นเจ้าของของทีมซาอุดิอาระเบียเนี่ยหลากหลายทีมถึง4ทีมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเชลซีแต่เชลซีก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะฮะจนล่าสุดนะครับต้องใช้คำว่าหิวแสงจริงๆนะครับแหมกูรูคนนี้ครับนั่นคือแกรี่เนวิลครับตำนานแบ็คขวาที่อังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่า เชลซีเนี่ยนะมีความเชื่อมโยงนะกับกลุ่มทุนผู้เป็นเจ้าของสโมสรในซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างแน่นอนนะแล้วก็มีความกังวลนะครับว่าการประมูลมูลค่านักเตะจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยทำให้ตลาดซื้อขายมันจะปั่นป่วนในอนาคตนะนี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับแล้วก็โดยเนวิลนะครับก็ได้บอกว่ามันมีโอกาสบ้างไหมที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบดีลซื้อตัวผู้เล่นทั้งหลายที่ย้ายที่ซาอุดิอาระเบียนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องแต่งตั้งผู้มีอำนาจที่มีความอิสระ เพื่อดูแลเรื่องนี้โดยทันทีนะย้ำว่าต้องอิสระนะเพราะว่าถ้ามีหน่วยงานไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปรู้จักเดี๋ยวจะมีการจับซูองซูเอียหรือว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะกันหรือเปล่านะหากคุณมองดูสถานการณ์แล้วเห็นว่ามันไม่ถูกต้องนั่นก็คงเป็นเพราะว่ามันไม่ถูกต้องจริงๆตอนนี้วงการฟุตบอลของพวกเรากำลังถูกบริหารจัดการอย่างเละเทะมากๆนะการที่ย้ายไปแบบนี้รับเงินก้อนโตแบบนี้คุณต้องไปตรวจสอบดูนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างบ้างนะเพราะว่าเอาตรงๆครับว่าสโมสรณตอนนี้เนี่ยที่มีการเชื่อมโยงกับทางลีกของซาอุมากที่สุดก็คือเชลซีครับเอดูอาร์เมนดี้ก็จะย้ายครับนั่นเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยเซ็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับฮาคิมเซียก็จะไปเล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโอบามายางก็จะย้ายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าหลากหลายคนที่ย้ายไปที่นู่นครับโรเมลู ลูกากูก็มีการเชื่อมโยงกับลีกซาอุนะครับรูเบนเนเวสเนี่ยก็ย้ายไปที่อัลฮิลาลนะครับหรือว่าแม้กระทั่งทางแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็มีดาบิดเดเคอาที่มีข่าวคราวแว่วๆว่าอาจจะย้ายออกจากแมนยูเพราะหมดสัญญาและก็ลีกซาอุนั้นพร้อมเปย์ค่าเหนื่อยเต็มที่ให้กับดาบิดเดเคอานะครับก็เรียกว่าหลากหลายทีมเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับที่มีความเชื่อมโยงกับลีกซาอุดิอาระเบียของเจ้าชายบินซาลมานนะครับก็คิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้แต่ตรงๆนะครับแกรี่เนวิลเนี่ยจะมาพูดแบบนี้มันก็คงจะไม่ถูกเหมือนกันนะครับที่จู่ๆเนี่ยจะไปสั่งให้พรีเมียร์ลีกหรือ FA เนี่ยต้องตรวจสอบไปเลยนะครับอันนี้นะจะเป็นกระบวนการของทาง FA นั้นให้จัดการไปน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าการที่อย่างเช่นเชลซีขายไปเนี่ยผมว่ามันก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะเพราะว่าอย่างเช่นเอราเมนดี้เองเนี่ยโหราคาก็จะ80 ล้านเลยแบบนั้นครับก็แบบ20 กว่าล้านทั่วๆไปครับคือเรื่องของการจ่ายค่าเหนื่อยอาจจะจ่ายเยอะแต่ค่าตัวก็สมเหตุสมผลไม่ได้แพงแล้วก็แรงเกินไปครับอย่างเช่นคาริดูคูลิบารีเนี่ยก็ราวสัก30 ล้านยูโรเซเยกก็ประมาณนี้ครับคือนักเตะที่เชลซีจะปล่อยทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิน30 ล้านยูโรก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับถ้าจะบอกว่ามันเป็นการแบบว่าหลีกเลี่ยง Financial Fair Play เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของการขายนักเตะออกไปไม่ใช่หรอครับเพราะว่ามันคือการขายนักเตะที่ถูกต้องแต่ว่าคุณจะมองว่ามันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองแต่ถ้าจะมีการตรวจสอบเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับแต่ทางด้านของเชลซีและก็เจ้าชายบินซาลมานเนี่ยก็ให้ตัวแทนออกมาบอกแล้วนะครับว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยมันก็แค่เป็นการซื้อขายนักเตะกันธรรมดาปกติแต่หลากหลายคนหลากหลายสโมสรกลับจับจ้องว่าเชลซีนั้นกำลังทำความผิดนี้นั่นเองครับแล้วก็ต้องการรุมเลยครับว่าต้องตรวจสอบต้องฟ้องต้องแบนเชลซีอะไรแบบนี้ครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาเลยครับกับสิ่งที่แกรี่เนวิลนั้นอยากสั่งให้ FA และก็พรีเมียร์ลีกนั้นสั่งตรวจสอบด่วนๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ